มันไม่โดนหรอกลูก มันกระเด็นแต่มันทั้งนั้นแหละ มันไม่โดนหรอก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. อะไรอะพ่อ Happy birthday to you.
อ่ะร้องเพลงร้องเพลง
Happy birthday to you.
อ่ะ เทียนนี้
Happy birthday to
มันเป่าไม่ดับใช่ไหม
ดับอยู่มั้งไม่รู้
you. Happy birthday, Happy birthday,
ภูผาไปร้องกับพี่อันดาวอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
มันเป็นประกาย
Happy
มันมันเป่าไม่ดับหรือ
อืม
birthday to you.
เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เป่าแล้วดับหรือเปล่า
ตบมือตบมือ
ตบมือก่อน
ตบมือก่อน
ให้แม่อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
เก่งมากแม่ร่างกายแข็งแรง
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงขอให้แม่ ขอให้แม่สอนสอนที่นักเรียนเก่งๆ ขอให้แม่ทำงานเก่งๆ ขอให้แม่รวยๆ
สวยๆและรวยมากด้วย
สวยๆรวยๆ รวยๆ มาก เงินเยอะกว่าป้าพัด โอ้
ภูผาอธิษฐานยัง
ป้าดาบ้าจริงๆอธิษฐานแล้ว
พี่ดาไม่ต้องยกสูง
เป่าเลย
แล้วจะดับไหมเนี่ย
เป่า
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอันใดจะปล่อยนะ
ทำไมมันเป็นประกายไฟอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อมา ถ้าเทียนถ้าถ้าเทียนไม่ดับก็
เทียนไม่ดับ
ก็
ไม่ดับ
ดึงดึงออกดึงออก
มันเป็นเทียนไม่ดับ
เอาพอดึงออก
อุ้ยน้ำลายกระเด็นเต็มแล้วเนี่ย
อ้าว
น่ะเห็นไหมมันเป็นเทียนไม่ดับเด้
เดี๋ยวพ่อดึงออก พอแล้วเดี๋ยวพ่อดึงออก
น้ำละไอ้นั่นมันเป็นข้าวเหมาเต็มแล้วลูก
แม่ดึงออกแม่ดึงออก
ดึงออกเร็ว
นางมาพอเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่เต็มอ่ะ
นาวาพอแล้ว ตั้งจุดในแก้ว ว้า
ไม่ใช่เห็นไหมมันเป็นข้าวเหมาเต็มอันเนี้ยมันเป็นเทียนจุดไม่ดับพ่อมัน
พอแล้วลูกอืม ไม่รู้มันกินได้ไหมน่ากินได้มั้ง
ไอ้กิ นแม่ขอกิน
แกะออก
ขอบคุณค่ะ
ช็อกโกแลตออกก่อนเอาพลาสติกออกก่อนแล้วก็กินช็อกโกแลต
ยายพ่อ